สวัสดีครับผมนะครับวันนี้พามาชมนะครับ ชุดโปรโมชั่นนะครับเริ่มต้นนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทนะครับ นะครับเรามาดูว่า สองหมื่นสองพัน บาทได้อะไรบ้างนะครับ สองหมื่นสองพัน บาทได้ได้ หกจุดห้า นิ้วนะครับของ เอ พี Audio นะครับ สองคู่นะครับคือสี่ดอกนะครับ แล้วก็แหลมสองคู่สี่ดอกเหมือนกันนะครับผม อ่า Power Amp นะครับ Class เอ บี ของ Minilan นะครับแล้วก็ อ่า Class D นะครับ ของ ดี ที เอส นะครับผม ซับกราเทียนะครับสิบสองนิ้วนะครับแล้วก็ตู้สำเร็จหนึ่งใบนะครับ นะครับสำหรับคนที่สนใจนะครับเป็นตู้สำเร็จนะครับบอกให้ก่อนว่าเป็นตู้สำเร็จนะครับเลือกดอกซับให้เหมาะกับตู้จบแน่นอนเหมือนกันนะครับผมในงบที่ แบบไม่เยอะเลยนะครับแล้วก็ pre สปันซาวนะครับ สี่แบนนะครับ นะครับเดี๋ยวลองมาฟังกันดูนะครับว่าชุดอ่าสองหมื่นสองพันบาทนะครับได้ขนาดไหนนะฮะ
มองตากันก็พอเข้าใจ ว่าไม่มีฉันอยู่ข้างใน ยังไงยังไงเธอเองก็คงต้องไป ฉันพอเข้าใจ พอเข้าใจ เหตุผลของฉันน้ำหนักมันคงน้อยเกินไป จะอธิบายก็กลัวเธอนั้นน้ำตา
ลำโพงนะครับที่แผงประตูหน้านะครับมีหกนิ้วนะครับคู่เดียวนะครับข้างละหนึ่งดอกนะครับ
เป็นไรฉันอยู่
อีกคู่หนึ่งอยู่แผงกระจังหน้าครับเดี๋ยวให้เก่งพาอ้อมกลับไปดูครับ
แม้ทรมาน จิตใจ ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิด เดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียวกับการที่ไม่มีเธอ ฉันเข้าใจ ฉันอยู่คนเดียว เหตุผลของฉันน้ำหนักมันคงน้อยเกินไป จะอธิบายก็กลัวเธอนั้นรำคาญ แต่ไม่เป็นไรฉันอยู่ลำพังได้ แม้ทรมาน จิตใจ ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิดเดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียวกับการที่ไม่มี ฉันเข้าใจ ฉันอยู่คนเดียว ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาลแม้เธอไม่ต้องการฉันเลยสักนิดเดียวละไว้ในทางที่เข้าใจ ว่าฉันต้องอยู่คนเดียวกับการที่ไม่มีเธอแล้ว ฉันเข้าใจ โอ้ แต่ฉันจะเก็บเธอไว้ ในใจ ตลอดกาล